Maybe we must make a deal.
คลิปนี้สุขสวัสดีทักทายจาก Iceland นะครับ ดินแดนแห่งไอซ์ไอซ์นะครับ อันที่จริง Iceland นี่ก่อตั้งเป็นเกาะซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ 800 กว่าปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ปี 2015 ก็บวกไปอีก 800 กว่าปีนะครับ นี่คือการก่อตั้งของ ชนชาวไอซ์แลนดิกนะครับ น้ำลายกระเด็น <laughs> เห็นไหมครับไม่เห็นนะฮะ ถ้าเห็นก็เงียบไว้นะครับอย่าพูดนะฮะเอาละครับบรรยากาศดีแบบนี้นะครับโอมมาถีบข้ามชาติอีกครั้งนะครับ อีกครั้งนี่บ่อยครั้งมากนะฮะอันนี้จึงไปหาซื้อของให้กับหัวหน้านะครับ เมื่อกี้ฟังเพลงตอนที่ถีบออกมาครับ มีเพลงหนึ่งของออริจิของคุณโบสุนิตานะครับ ชื่อเพลงอะไรเดี๋ยวลองมาทายกันนะครับ ปลอไม่มีรางวัลนะครับ คลิปนี้นะฮะ ไม่กี่คน ที่จะคอยอ้าวขึ้นต้นก็ผิดแล้วนะครับ เอาใหม่เทคสองนะครับ <laughs> ไม่กี่คน ที่จะคอยร่วมอ่ะ เทคสองไม่ผ่านอีกแล้วนะครับ <laughs> จำเนื้อไม่ได้ เดี๋ยวลองใหม่ดีกว่าไหม <laughs> เมื่อกี้ยังฟังอยู่อมบังเอิญอมเป็นคนที่มีความจำสั้นมากนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นยาวฮะ หนทางอันยาวไกลนะครับเฉียดตายมาหลายรอบนะฮะไม่บอกก็รู้นะครับ วันนี้เพื่อนในกลุ่มไลน์ส่งภาพ ที่อุบัติเหตุที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะแล้วก็มีคนถ่ายภาพแล้วก็ capture ติด ยมทูตอันนี้โอไม่แน่ใจเป็นภาพจริงหรือว่าภาพตัดต่อ แต่ว่าเป็นภาพยมทูตสองคนมารับ ส่วนตัวแล้วโอมเชื่อเรื่องเวรเรื่องกรรมมากนะครับ เพราะฉะนั้นขอเรียน ฝากหลาย ๆ คนดังนิมิตที่อมเคยฝันนะครับ ว่าเรื่องเวรเรื่องกรรมมีจริง แล้วก็ หลังจากเฉียดตายแล้วอมคิดว่า ไม่มีอะไรมีคุณค่าเท่ากับการใช้ชีวิตที่มีลมหายใจอยู่ แล้วก็สะสมกรรมดีทำแต่สิ่งที่ดี เป็นต้นทุนทรัพย์สินเงินทรัพย์สินสลิงคารเงินทองชื่อเสียงตำแหน่งมันล้วนเป็นสิ่งที่สมมุติทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าวันที่เราจากไปเราไม่ได้เอาอะไร พวกนั้นติดไปด้วยเลย ยกเว้นกรรมดีกับกรรมชั่วที่ตัวคุณทำเท่านั้นเองนะครับ ร้องเพลงต่อไหมฮะ ไม่กี่คน ที่จะรักฉันจริง ไม่กี่คน ที่จะคอยร่วมทุกทาง และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพัง ไม่ว่าเจอเรื่องราวใดๆก็พร้อมเดินไป กับฉัน ไม่กี่คน ที่จะตกลงไม่จบครับเพลงนี้ไม่จบครับ ยอมรับครับยอมยกธงนะฮะ surrender นะครับ จำเนื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าไปแก้ตัวไหมครับนะครับ เป็นคลิปเบาๆนะและอย่างที่เรียนให้ทราบว่าคลิปของโอมบางคลิปนี่แทบจะไม่มีการดูซ้ำด้วยซ้ำหมายถึง พอถ่ายปุ๊บโพสต์ปั๊บเลยเป็นส่วนมากนะครับ โดยส่วนมาก เพราะฉะนั้นเราต้องการความเป็นเรียลลิตี้นะฮะก็คือสดจริงแล้วก็เน้นบรรยากาศเข้าถึงสุดๆนะครับ ที่นี่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของบลูลากูนนะครับ ซึ่งเป็นกำมะถันเป็นพลังใต้น้ำของเกาะ ICELAND ซึ่งเป็นเกาะภูเขาไฟนะครับ จะสังเกตได้ว่าหินที่อยู่ข้างๆแถวนี้นั้นเป็นหินภูเขาไฟทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็โอมก็เป็นคนที่มีไฟด้วยอ่ะนะวกเข้ามาจนได้นะครับ อีกครั้งขอบคุณสำหรับการติดตามเดี๋ยวเราเจอกันในตัวเมืองนะฮะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็วันนี้เป็น last season ที่ ICELAND ด้วย ซึ่งเราจะไม่กลับมาที่นี่เพราะว่าตามเส้นทางแล้วเราต้องไปที่อื่นแล้วนะครับ แล้วก็เรือที่โอมทำก็ขายให้กับบริษัทอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นโอมต้องถ้าหากว่าโอมกลับมาอีกทีโอมต้องไปทำเรือลำอื่น แต่ว่าวางแผนว่าจะอำลาวงการแล้วนะ เพราะฉะนั้นใช้ช่วงนี้ให้เต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ อีกครั้งขอทุกคนมีความสุข วันนี้โชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ ดูผ้าขาวม้าหน่อยไหมครับ ผ้าขาวม้านี้ใช้มา2 ปีแล้วฮะแม่เย็บให้นะครับ ประทับใจมากนะครับ เกาะเมื่อวานที่อมไปเที่ยวน้ำตก อมเคยไปลืมไว้ เพราะว่าอมไปว่ายน้ำที่สระแล้วก็ลืมทิ้งไว้นะฮะ ขอบคุณจัดนะครับ Guys, thanks for watching. This is greeting from our last call in the Reykjavik, Iceland, because this is the last season then, and actually we don't know when we're gonna come back again. Sometimes some places is kind of hard to tell that you're gonna come back for this life or next life. So take your chance and enjoy. Have a great day, guys. Thanks for watching once again. Bye.
หลับตาลงเธอที่รักขอเธอผ่อนพักอยู่เคียงข้างฉัน นั่งให้สบายผ่อนคลายชีวันณปัจจุบันหยัดลงตรงนี้ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ลมหายใจ ออกถึงสิ่งที่เป็น วันวาน ไม่อาจหวนมา พรุ่งนี้เพลาจะมาถึงไหม ปัจจุบัน ขณะจงกระจ่างใจ เพียรภาวนาไว้พรุ่งนี้ก็พอ เพียรภาวนา ไว้แค่นี้ก็พอ ลม หายใจเข้า ลม หายใจ ออก ลม หายใจ บอก ถึงสิ่งที่เป็น คน หายใจ อย่าง ลม หายใจเป็น คน หายใจเย็น เห็น ความงดงาม
ผู้ชมครับไม่ว่าคุณจะรู้สึกเช่นไรนะครับขอให้ความรู้สึกทุกอย่างอยู่ที่ใจของคุณด้วยการคิดดีทำดีแล้วก็อยู่กับสติสมาธิและก็ปัญญานะครับอยู่ที่ลมหายใจความสุขความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลนะครับอยู่ที่เรากำหนดด้วยทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับกราบขอบคุณเพลงลมหายใจ และนมัสการพระอาจารย์ท่านววชิระเมธีด้วยนะครับกับเพลงลมหายใจเพลงที่ได้จากการไปเข้าคอร์สวิปัสสนาที่ไร่เชิญตะวันจังหวัดเชียงรายนะครับโอมสมรัชนะมุนสายร้องสด ที่น้ำตกแห่งหนึ่งนะฮะที่ประเทศ ICELAND นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามขอทุกคนโชคดีและมีความสุขสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคลิปนี้นะครับผมอยู่ที่ประเทศ ICELAND นะครับอยู่ที่เมือง รันดาฟิออร์ดนะครับ ซึ่งมาเที่ยวน้ำตก เมื่อกี้มีนักท่องเที่ยวมาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครเลยนะฮะนอกจากโอมแล้วก็สัตว์ สรรพสิ่งอันมีชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงต่างๆแล้วก็ แกะนะฮะอยู่แถวนี้นะครับทุ่งหญ้าที่ ICELAND ช่วงนี้เป็นช่วงซัมเมอร์นะครับวันนี้อากาศดีมากนะฮะ ท้องฟ้าแจ่มใสไม่ได้เช็คอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับแต่ แดดออกแล้วทำให้สวยงามถึงแม้ว่าบางยอดเขาบางที่ยังมีหิมะปกคลุมอยู่นะครับที่นี่เป็น จุดภูเขาไฟนะครับเกาะ ICELAND เป็นเกาะภูเขาไฟนะครับ ซึ่งถ้าว่าใครจำได้เมื่อปี 2011 ก็เกิด ควันภูเขาไฟเกิดขึ้นนะฮะที่นี่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะครับตอนนี้ ขอนำภาพบรรยากาศสวยๆงามๆที่นี่นะครับมาฝากผู้ชมทุกท่านถึงแต้วครับผมมาฝากผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกับรายการลอยล่องท่องสำราญนะครับโดยโอมสมรัชนะมังสายที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปเที่ยวทั่วโลกด้วยกันนะครับกับ Arm World Tour 2015 วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการไม่ว่าจะเป็นคอนโด At the Tree ที่หาดราไวย์ภูเก็ตนะครับ www.atthetreephuket.com หรือจะเป็นนิตยสารสร้างแรงบันดาลใจเพื่อการพัฒนาสังคมที่ยั่งยืนนะครับนั่นคือ Change into Magazine เป็น free copy สามารถรับอ่านฟรีได้ทุกเดือนนะฮะ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีบริษัทไร่สังเวียงยางพาราจังหวัดเชียงรายนะครับโอมสมรัชนะมังสายผู้ดำเนินรายการ One Man Show นะครับตากล้องแล้วก็รายงานแล้วก็ ทุกอย่างนำมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านที่นี่นะฮะวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขเมื่อคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามแล้วก็อีกครั้งขอบคุณสำหรับการติดตามสวัสดีครับ